สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่นะครับ วันนี้ไม่ได้แนะนำอุปกรณ์อะไรก็จะมา เปิดหัวช่วงใหม่กันนะครับ ชื่อช่วง Tech and Tips นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น EP 1 อย่างเป็นทางการ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตามที่จั่วหัวไว้ใน description เลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มีกี่แบบนะครับ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมพวกแบตสำรองนะฮะเท่าที่ผม พบเจอมานะครับ แล้วก็ Rated Capacity คืออะไรนะครับ เราจะหาค่านี้ยังไง แล้วก็ ค่านี้มันสำคัญกับเรายังไงนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับแบตเตอรี่สำรองยังไง เดี๋ยว ผมจะแบ่งเป็น 2 ช่วงแล้วกันนะครับ เป็น 2 ช่วงย่อยเนะจะได้ไม่งงกัน เราจะได้ทำความเข้าใจกันทีละส่วนนะครับ ก็ เริ่มกันเลยก็ได้นะฮะ ก็คือแบตสำรองนะฮะแบตเตอรี่สำรองที่เราพบเห็นในตลาดเนี่ย หลักๆที่เราเจอเนี่ยมันจะมี 2 แบบนี้นะครับ ก็คือแบบที่มันบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ นะครับ สองแบบนี้นะ ไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่อย่างที่ผมเอามานี้คือ 5,000 มิลลิแอมอันนี้คือ 4,000 มิลลิแอมนะครับ เป็นตัวเล็กนะ แต่ว่าในขนาดตัวใหญ่ๆ ที่มันอาจจะไซส์เท่านี้หรือว่าใหญ่ๆไปเลยนะฮะ มันก็จะเป็นโครงสร้างอยู่ 2 แบบ คือไอ้แบบที่มันจะเป็นทรงบางๆแบบนี้นะครับ กับแบบที่มันจะเป็นทรงอ้วนๆหน่อย นะครับ ทีเนี้ย แบตเตอรี่นะฮะที่เป็นแบตลิเธียมนะครับ พวกนี้จะเป็นแบตลิเธียมทั้งหมดที่ใช้ในแบตสำรองเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ 2 รูปแบบนะครับ แบบแรกถ้าเราแกะไอ้นี่ออกมา สมมุติว่าผมแกะข้างในมันออกมา เราจะได้แบตเตอรี่แบบเนี้ย2ก้อน นะครับ แบบเนี้ย แบตเตอรี่แบบนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเห็นไหมฮะว่าทรงมันจะเหมือนถ่านไฟฉายโบราณนั่นแหละ คือ มี shell ตัว body มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าแบตแบบลิเธียมไอออน นะครับ แบตอีกประเภทก็คือแบตสไตล์แบบนี้ อันนี้เป็นแบตพอดีอันนี้เป็นแบตของปืนอัดลมนะฮะผมไม่มีไส้ของไอ้แบบแบตนี้ไม่เคยแกะทิ้งไว้นะครับ เพราะมันมีความอันตรายนะ แบตเตอรี่แบบนี้เขาจะเรียกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ อันนี้มีเขียนไว้เลยจะได้ดูง่ายนะครับ แบบนี้ลิเธียมโพลิเมอร์อย่างอันที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็น 2 เซลล์นะครับ ก็คือมี 2 ชิ้นเห็นไหมครับว่ามันจะมี 1 2 2 ชั้นนะครับ โดยแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีความบางๆ สมมุติว่าเราเอาออกชิ้นหนึ่งก็จะเหลือเท่านี้เองนะครับ แบตเตอรี่ประเภทพวกนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์คือมันจะบางๆในอุตสาหกรรมแบตสำรองนะฮะเขาจะใช้แบตเตอรี่แบบนี้ด้วยกันอยู่ 2 ประเภทนี้ นะครับ ก็คือถ้าเขาจะทำให้มันบางนะครับ สมมติว่าเขาต้องการทำให้แบตเตอรี่สำรองมันบางแล้วก็เบา นะครับ เขาก็จะใช้แบตเตอรี่แบบนี้ใส่ข้างในเห็นไหมฮะเพราะว่าถ้าแบบนี้ใส่มันใส่ไม่ได้มันหนากว่า นะครับเห็นไหมฮะ ส่วนแบตเตอรี่แบบนี้นะครับก็จะเอามาใส่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าชั้นหนึ่งเห็นไหมมันเป็นไส้มันทีนี้ก็แล้วแต่ขนาดที่เขาจะเลือกมาใช้มันก็จะมีก้อนเท่านี้ก้อนเท่านี้ก้อนเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงมีแบตเตอรี่2ประเภทนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง นะครับในส่วนของแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์แล้วก็แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน นะครับ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเนี่ยมันมีมาก่อนแล้วล่ะมันมีมาก่อนพวกแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ถูกใช้ในอุตสาหกรรมผู้แบตสำรองมาประมาณ 10-20 ปีแล้วนะฮะนานแล้วล่ะทีนี้ข้อดีแบบแรกของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเลยนะครับคือมันมีความปลอดภัยสูงกว่าจะสังเกตว่าปัญหาแบตเตอรี่ที่ร้อนบวมแล้วก็เกิด ติดไฟนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันระเบิดอะไรเงี้ยที่ใช้ไม่ถูกวิธีส่วนมากนะฮะมันจะเกิดขึ้นกับแบตเตอรี่ที่เป็นรูปทรงแบบเนี้ยนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์คือมันไม่ได้แปลว่าแบตแบบนี้มันเกิดอุบัติเหตุไม่ได้นะครับแต่โอกาสเกิดขึ้นมันมีน้อยกว่านะครับเนื่องด้วยหลักๆเลยคือตัว shell นะครับ มันเป็นเหล็กทั้งอันนะครับ มันเป็นเหล็กทั้งอันนะครับมันจะต้านทานต่อการบวมได้มากกว่านะครับคือโอกาสที่ต่อให้มันบวมภายในเราก็จะไม่รู้ นะครับเพราะว่าตัว body ข้างนอกตรงนี้มันเป็นโลหะหมดเลยนะครับซึ่งมันมีความแข็งแรงมากกว่า2คือเท่าที่ผมเคยทดสอบใช้มาเรื่อยๆเนี่ยแบตเตอรี่แบบนี้โดยเฉลี่ยจะมีความทนทานมากกว่า นะครับ อันนี้คือข้อดีของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะแต่ข้อเสียของมันก็คือแน่นอนแหละเห็นไหมฮะว่าเราจะไม่สามารถทำแบตสำรองอะไรก็ตามให้มันเล็กกว่านี้ได้เนื่องจากว่ามันถูกบังคับด้วย body ของตัวมันเนี่ยซึ่งมันอ้วนอยู่แล้วนะครับซึ่งมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะอันนี้ที่ผมหยิบมาเป็นตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ไซส์18650นะครับก็คือ ความกว้างตรงนี้ 1.8 นะครับแล้วก็ความยาว650นะครับยาวตลอดตัวเนี่ยนะครับ650ตรงนี้ก็คือกว้าง18นะครับยาว65นะครับเขาก็เรียกแบบ18650ทีนี้มันก็จะมีแบบ21700ตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเป็น21นะครับแล้วก็มี2650อะไรก็จะใหญ่พอมันยิ่งอ้วนนะฮะมันก็จะ ยิ่งให้ความจุมากแต่ก็แน่นอนมันก็เพิ่มด้วยขนาดที่มันอ้วนขึ้นทำให้สามารถโทษนะทำให้ เวลาเราจะสร้างอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเพื่อมารองรับแบตขนาดแบบนี้มันก็จะต้องอันใหญ่มโหฬารไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่ความจุก็ มากขึ้นนะฮะ แต่ทีนี้เรามาดูแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์ข้อดีของแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยก็คือมันเล็กมันบางนะครับเพราะว่า ตัว shell ข้างในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะฟอยล์หุ้มไว้นะฮะท่านใดเคยเปลี่ยนแบตมือถือนะหรือว่าเคยแกะแบตมือถือออกมานะครับหรือว่าแบตโนเกียรุ่นเก่าๆพวก BL5C จะเห็นนั่นนะฮะคือแบตลิเธียมโพลิเมอร์ยุคแรกๆนะครับคือแบตมันจะคล้ายๆกับหมากฝรั่งและมีหลายขนาดหลายรูปทรงเลยมันไม่ได้ถูกบังคับว่าจะต้องเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแท่งแนวสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละแต่อาจจะมีสั้นเท่านี้ก็มียิ่งเล็กความจุก็จะยิ่งน้อยนะครับยิ่งใหญ่ความจุก็จะยิ่งมากอาจจะเป็นแบบสั้นแต่ออกด้านกว้างอะไรอย่างเงี้ยก็มี นะครับ ข้อดีของแบตประเภทลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยนะฮะ ก็คือ 1 คือมันเล็กมันบาง แล้วมันก็ให้กระแสไฟได้ค่อนข้างสูงนะครับ คืออย่างผมเล่นอันอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะเห็นว่าแบตลิเธียมโพลิเมอร์อย่างใช้ในรถบังคับนะครับ ใช้ในปืน BB gun หรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้แบตกำลังไฟสูงๆเนี่ย โดยมากก็จะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ทั้งหมด เพราะว่า มันให้ค่า C ที่สูงกว่านะครับ โดยเฉลี่ยกับแบตก้อนกลมๆแบบนี้นะ ก็คือมันแรงกว่านั่นเองเป็นไฟกระชากช่วงสั้นๆได้ดีกว่า แต่ทีนี้ตรงส่วนนี้มันไม่เกี่ยวกับ พวกแบตสำรองผมจะขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ข้อดีของแบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยที่เขาเอามาใช้ในแบตสำรองก็คืออย่างที่ผมแจ้งไปก็คือมันจะทำให้บางนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็เล็กนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้ามันดีกว่าลิเธียมไอออนขนาดนั้นเนี่ย ทำไมเขาไม่ใช้ลิเธียมโพลิเมอร์ทั้งหมดเลย ปัญหาแรกของแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์คือมันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับมันทำให้เสื่อมสภาพได้เร็วคือเห็นไหมฮะไอ้ก้อนเนี้ยมันจะเริ่มบวมแล้วอันนี้คือผมคัดก้อนที่มันบวมมานะ คือตอนมาใหม่ๆเนี่ยมันจะแบนเรียบเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะสั่นมันจะเริ่มโค้งแล้วป่องๆแล้ว เนื่องจากว่ามันเริ่มบวมแล้วนะครับ มันเกิดก๊าซภายในตัว เนี่ยนะครับ อันนี้คือเล่นได้ไม่กี่ทีก็ต้องทิ้งแล้ว เพราะว่ามันเริ่มบวมแล้วนะครับ พอมันบวมมากๆเนี่ยมันจะเต่งจนแบบเป็นกลมๆเสียวแตกเลยนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยพอด้วยความที่มันไม่มี shell หรือ body ภายนอกมันเป็นโลหะนะฮะ มันเป็นเหมือนฟลอยด์เนี่ย ถ้ามันเกิดแม้รอยสะเก็ดหรือว่าฉีกขาดอะไรนิดเดียวนะครับ ก๊าซที่อยู่ภายในจะรั่วออกมา แล้วก็ก๊าซภายในที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยพอมันรั่วออกมานะฮะ มันจะติดไฟได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องมีตัวนำหรือประกายไฟอะไรมาชี้ มาเป็นชนวนมันเลยนะครับ ก็คือแค่ก๊าซมันออกมาสัมผัสอากาศปุ๊บเนี่ยมันติดไฟฟู่ทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดงงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการติดไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ให้ลอง search ใน YouTube นะครับเขาจะมีฝรั่งนะฮะทดสอบไว้เยอะแยะเลย ลองไป search ว่าแบบลิเธียมโพลิเมอร์ explode อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบอกเราให้เราดูเราจะเห็นเลยว่าอ๋อข้อดีของแบตเตอรี่แบบนี้คือมันบางเบาเล็ก แต่ว่าเวลามันเกิดอันตรายเนี่ยแลดูมันจะค่อนข้างอันตรายกว่าไอแบตเตอรี่แบบนี้ นะครับ ทีนี้พอมันเริ่มบวมง่ายด้วยความที่บวมแล้วมันเกิดแรงดันภายใน เราจะเห็นว่าแบตเตอรี่ลิเธียม โพลิเมอร์นะฮะที่จะมาทำแบตสำรองเนี่ยพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งสักประมาณ 1 ปีถึง 2 ปีนะฮะใช้เก่งๆก็ 2 ปีนะมันจะบวมเต่งแล้วมันก็จะดัน body มันหลุดออกมาไม่ก็แตกหรือว่า โทรศัพท์มือถือนะครับหลายๆท่านแบบที่ พยายามฝืนใช้เวลาแบตมันบวมเห็นไหมฮะที่ต้องเอาหนังกระติกมัดไว้ในหลายๆท่านนะผมเคยเห็นนะก็คือนั่นแหละฮะคือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยพอมันเสื่อมปุ๊บมันจะเริ่มบวมบวมบวมเพราะมันไวต่ออุณหภูมินะครับ มันก็จะดันทุกอย่างที่ประกบตัวมันเนี่ยเป่งออกมานะครับอย่างใน iPhone เนี่ยผมเคยใช้รุ่นเก่าๆเนี่ยพอแบตมันเริ่มบวมมากๆนี่มันดันจอหลุดออกมาเลยนะฮะ ก็เคยพบเจอใน iPhone 4 นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละอันนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆแบบนี้คือแบตลิเธียมไอออนเนี่ยข้อดีคือ มัน ปลอดภัยกว่า แล้วก็อายุการใช้งานโดยเฉลี่ยจะทนทานกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือมันเสื่อมสภาพยากกว่าในการใช้งานแบบไม่ค่อยดูแล เนื่องจากว่า ตัวเชลมันเป็นเหล็กนะครับ ต่อให้มันบวมมันก็บวมอยู่ภายในเราจะไม่รู้เลย มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายนอกของตัวอุปกรณ์เราเลย เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถทนแรงดันก๊าซที่บวมไว้ข้างในได้นะครับ เราจะไม่ทราบเลยเพราะว่ามันเป็นเหล็ก แต่ว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยข้อดีคือมันเบา มันเล็กนะครับ มันให้กำลังไฟสูงกว่า แต่ว่าข้อเสียคือมันเสื่อมสภาพแล้วก็มันไวต่ออุณหภูมิ คือ ถ้าเราไปอยู่ที่ร้อนจัดๆเรื่อยๆนะครับ มันจะบวมเร็วอย่างมากเลยนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้ อุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยเสียหายไปเลยนะครับ คือมันจะเบ่งบวมมาจนใช้งานไม่ได้เลย ก็ตรงส่วนนี้ข้อดีข้อเสียมันจะต่างกันประมาณนี้นะครับ คือถ้าใช้อย่างถูกต้องทั้งคู่เลยต้องบอกจริงๆว่าถ้าใช้อย่างถูกต้องเป๊ะๆเลยอะ แบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์มันดีกว่าแหละ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ใช้งานแบตเตอรี่แบบ ไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างทนทานอย่างอันนี้นะครับ เป็นแบต e-buy นะฮะ ยี่ห้อ e-buy ซึ่งผมเลิกขายไปนานแล้วนะเนี่ยมันยังเก็บไฟอยู่เลย อันเนี้ย อายุน่าจะประมาณสัก 7 ปีได้แล้วนะครับ แบตสำรองอันเนี้ยนะครับ ผมใช้ตั้งโอ้โหนานมากแล้วนะฮะเนี่ยมันยังไม่เสียเลยยังเก็บแบตอยู่เลยนะครับเนี่ยยัง 86% เลย นะครับใช้มา 6-7 ปีแล้วก้อนเนี่ยนะครับใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่คือมันก็ยังอยู่นะครับแต่ในส่วนของ e-loop รุ่นเนี้ยนะครับประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีเองนะครับเนี่ยเริ่มบวมแล้ว นะฮะอันนี้อีกสักพักก็ต้องทิ้งแล้ว เพราะว่า เวลามันบวมมากๆนะครับแล้วเกิดมันฉีกขาดมามันจะติดไฟทันที ซึ่งค่อนข้างอันตราย ตรงนี้ก็เลือกใช้กันนะครับตามที่แบบหลายๆท่าน ชอบนะครับบางท่านชอบแบตบางเล็กพกง่ายนะฮะเราก็ต้องเลือกลิเธียมโพลิเมอร์นะครับเพียงแต่ว่าพยายามอย่าเอาไปอยู่ในที่ร้อนจัดบ่อยๆนะครับมันจะบวมง่าย นะครับส่วนแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเนี่ยจะมีความทนทานมากกว่า นะครับรวมถึง การจ่ายกระแสนะครับที่เป็นรองตัวแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นิดหน่อยแต่ว่าก็แลกกับความทนทานที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เปรียบเทียบแบตประเภท 2 ชนิดนี้นะครับที่จะอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้อย่างขออีกนิดนึงนะฮะอย่างในแบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยจะถูกใช้ในมือถือเกือบทั้งหมดเลยคือแบตแบบนี้มันใส่ในมือถือเราไม่ได้แน่นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์มือถือที่เราใช้เกือบจะทั้งหมดนะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนทั้งหลายก็เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์ทั้งหมดแหละที่เขาเรียกแบตบวมแบตบวมเวลาเราเห็นนะฮะแบตแบบนี้มันจะบวมไม่ได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือความแตกต่างของแบต2ประเภทนี้ นะครับข้อดีข้อเสียทั้งคู่เลยนะอันนี้ใหญ่หนักทนอันนี้เล็กเบาบางแต่ว่าก็มีโอกาสเสื่อมได้ง่ายกว่านะครับประมาณนี้ ทีนี้ มาถึงส่วนที่2นะครับเป็นส่วนที่มีลูกค้าหลายๆท่านถามมานะแล้วก็ ผมก็ไม่ได้เคยพูดไว้ในคลิปต่างๆนะทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายส่วนนี้ ไปเลยนะครับเพื่อความไม่งงกันส่วนนี้อาจจะมีตัวเลขนิดนึงนะครับผมก็เป็นคนไม่เก่งตัวเลขนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำให้หลายๆท่านได้ดูกันง่ายๆนะ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้เคยเห็นแบตแบบอันนี้ไหมฮะที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเห็นไหมครับว่ามันมีความจุอยู่ 10,000 มิลลิแอมนะครับตัวนี้คือ Remax RPP 286 นะครับความจุ 10,000 มิลลิแอม นะครับเวลาเรามาดูสเปคตรงนี้เราจะเห็นว่าเขามีค่าอยู่ 2 ค่าเห็นไหมฮะ เขาจะมีค่าตรงนี้ Battery Capacity นะครับ 10,000 มิลลิแอม 3.7 โวลต์นะครับ 37 วัตต์อาว นะครับ Rate Capacity ตัวนี้นะสะกดแบบนี้นะครับคืออะไร นะครับทำไม Rate Capacity ของเรามันเหลือแค่ 5,800 มิลลิแอมล่ะนะครับงงไหมฮะ คือเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มงงแล้วว่าตกลงแบตเตอรี่ก้อนนี้มัน 10,000 มิลลิแอมหรือ 5,800 มิลลิแอม นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นหลักการไฟฟ้าพื้นฐานนะสามารถเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ทุกตัวได้นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่สำรองส่วนมากนะครับเท่าที่ผมเห็นจะมียี่ห้อ Remax นี่แหละที่แจ้ง2ค่าไว้นะครับคือค่า capacity ของแบตเตอรี่แล้วก็ค่า rate capacity ในส่วนของแบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นส่วนมากมันไม่ค่อยแจ้งไว้หรอกนะครับเขาก็จะเขียนแค่อย่างเงี้ยนะครับ 4,000 มิลลิแอมอันนี้ก็ 5,000 มิลลิแอมอะไรเงี้ยเขาจะเขียนแค่นี้นะครับเขาจะไม่ได้บอกค่า rate capacity ไว้ทีนี้ rate capacity คืออะไร นะฮะโอเค เรามาดูกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจดแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวจะคำนวณให้ดู แบตเตอรี่นะครับที่เขาบอกว่า สมมุติก้อนนี้เลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้มันได้ค่า 5,800 นะครับคร่าวๆแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมเนี่ยเวลาเขาบอกว่าแบตเตอรี่ในตัว 10,000 มิลลิแอมนะครับ มันคือ 10,000 มิลลิแอมที่ 3.7 โวลต์นะครับ 3.7 โวลต์นี่คือแรงดันไฟนะ แบบนี้นะฮะ แบตเตอรี่ก้อนนี้ที่ถูกใส่อยู่ในตัวแบตสำรองก้อนนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่มีความจุ 10,000 มิลลิแอมขนาด3แรงดันไฟ 3.7 โวลต์ทีนี้ ปัญหาคือ เวลาเราชาร์จโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ USB device ทั้งหมดนะครับที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันไม่ได้ใช้แรงดัน 3.7 โวลต์ในการชาร์จนะครับแรงดันที่เขาใช้ก็คือประมาณ 5 โวลต์ นะครับเท่ากับว่าโดยหลักการของไฟฟ้าแล้วเนี่ยเวลาเราจะต้องการแปลงไฟที่ 3.7 โวลต์มาเป็น 5 โวลต์เนี่ย มันไม่สามารถจะให้มันได้ความจุเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเอามาหาค่าคำนวณมันใหม่เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ใส่อยู่เนี่ยมันคือ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับที่ 3.7 โวลต์นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการให้ มันใช้กับไฟ 5 โวลต์ล่ะ เราต้องการให้มันมีแรงดันไฟ 5 โวลต์ มันก็จะต้องผ่านวงจรแปลงซึ่งอยู่ในตัวแบตเตอรี่นี่แหละ เพื่อออกมาเป็นซ็อกเก็ตหรือว่าพอร์ตต่างๆ ตามที่เราใช้งานนะครับ เพราะอุปกรณ์ USB มันใช้แรงดัน 5 โวลต์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำมาคำนวณใหม่นะครับ โดยที่วิธีการง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เอาไปใช้ได้กับแบตจำนวนแบตสำรองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่า แบตสำรองที่เราใช้เนี่ยจะมีความจุ 10,000 15,000 20,000 อะไรก็ตามนะครับ จะใช้วิธีการคำนวณแบบนี้หมดเลยนะครับ คือเราจะเอา 10,000 ตั้งนะครับ แบบนี้นะ สมมุติว่าผมหมายถึงแบตเตอรี่เท่านี้เลยแล้วกันคำนวณจากตัวนี้จะได้ง่ายนะครับ คูณด้วย 3.7 ก่อนนะครับ จะได้เท่ากับ 37,000 ถูกไหมฮะ 37,000 เป็นมิลลิวัตต์อาวนะครับ เป็น MWH นะครับ งงนิดนึง งงไหมฮะ ก็คือ 10,000 แอมป์ที่ 3.7 โวลต์นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ภายใน พอเราต้องการใช้ 5 โวลต์ เดี๋ยวเราต้องมาตั้งค่าคำนวณใหม่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อหาค่า Rated Capacity นะครับ เดี๋ยวนะ โทษที งงนิดนึงนะ ผมก็พยายามจะ ให้มันง่ายๆแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกที อ่ะ 10,000 คูณ 3.7 นะครับ เราจะได้ 37,000 ถูกไหมฮะ 37,000 มิลลิวัตต์อาวนะครับ ก็คืออันนี้คือจะเป็นค่าที่ เป็นค่าของแบตเตอรี่นะฮะ ว่าสามารถใช้ได้ 37,000 นะครับ มิลลิวัตต์อาว นะฮะ ก็คือมิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงนั่นเอง นะครับ ทีนี้พอเราต้องการนำแบตเตอรี่เนี่ย ใช้มาเป็น 5 โวลต์ถูกไหมฮะ เราต้องเอาค่าที่เราได้ตัวนี้นะ 37,000 นะครับ เอา 37,000 ตั้งนะครับ หารด้วย 5 นะครับ เพราะเราต้องการแรงดันไฟที่ 5.0 โวลต์นะครับ เราจะได้เท่ากับ ดูกัน เราก็เอา 37,000 นะฮะ โอเค 37,000 หารนะครับ 5 เราจะได้เท่ากับ 7,400 เห็นไหมฮะ ถ้าเราแปลค่ามาด้วยตรงๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ 30,000แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมนะฮะ แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมเนี่ย พอเรามาใช้เป็นกระแสไฟแบบ 5 โวลต์นะครับ คือแปลงด้วยตัวเลขการคำนวณเนี่ย เราจะเหลือมิลลิแอมที่เราใช้งานได้จริงๆ อยู่เพียงแค่ 7,400 มิลลิแอมเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เราจะเหลือมิลลิแอมแค่ 7,400 มิลลิแอมแล้ว แล้วทำไมอันเนี้ย มันเหลือแค่ 5,000 กว่าล่ะ 5,800 เอง เห็นไหมฮะ เท่าที่ผมเช็คมานะครับ เวลา เราแปลค่ามันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราแปลงค่าอันเนี้ยมันไม่สามารถแปลงได้ตรงๆด้วยการสลับขั้วหรืออะไรต่างๆนะครับ มันจะต้องผ่าน circuit board ชนิดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง circuit board เนี่ยแล้วแต่เขาออกแบบมานะครับ มันคือ circuit ที่ใช้แปลงไฟเพื่อจะกระจายไฟออกมาสู่ซ็อกเก็ตต่างๆ ตามนี้อันนี้ผมขอดูตรงนี้แล้วกัน นะครับ คือในส่วนของแบตเตอรี่สำรองเนี่ย มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ แล้วมันก็จะมีแผงควบคุมแผงหนึ่งอยู่แถวหน้าซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ เป็นตัวแปลงสัญญาณไฟแปลงกำลังไฟนะครับ เพื่อออกมาเป็น 5 โวลต์ในแต่ละช่อง ซึ่งแน่นอนแหละไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีค่า loss ของมันอยู่ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ประมาณ 20% เห็นไหม เดี๋ยวผมขอต่ออีกหน้านะ หน้านี้ดึงไว้ก่อนจะได้ดูด้วยกันนะครับ เท่ากับว่าผมต้องเอา 7,400 นะครับ มาลบกับ 20% นะครับ ประมาณนี้นะ เท่าที่ผมเจอมาค่า การสูญเสียของบอร์ดวงจรที่ใช้ไปในการแปลงไฟนะฮะ จะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอา 7,400 นะครับ 7,400 นะครับ คูณด้วย 0.8 เพราะเราหักไป 20% ถูกไหมฮะ คูณด้วย 0.8 เนี่ยนะครับ เราจะได้เหลือ 5,920 ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใกล้เคียงกับค่าที่เขาคำนวณมาให้แล้ว เห็นไหมฮะ เขาจะคำนวณมาเหลือ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับ อาจจะ 20 นิดๆ หรืออะไรก็ว่านไป แต่เท่าที่ผมเจอเนี่ย หลักคำนวณง่ายๆ คือคูณ เราจะ loss เนี่ย ค่า loss จะประมาณ 20% นะครับ เท่ากับว่าแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ย ที่เขาแจ้งไว้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้โกหกแล้วนะ เพราะว่าเวลาเขาแจ้งค่าแบตเตอรี่เนี่ย เขาต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ก็คือมันเป็นค่าแบตเตอรี่ภายในจริงๆ คือ 10,000 มิลลิแอมป์ที่ 3.7 โวลต์ แต่พอเราจะเอามาใช้งานกับแบตเตอรี่การชาร์จของเรานะครับ ชาร์จมือถือชาร์จอะไร ซึ่ง USB มันต้องการไฟ 5 โวลต์ มันก็จะต้องมาคำนวณด้วยค่าประมาณเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เหลือ 5,920 มิลลิแอมป์อาว นะครับ เท่านี้เองนะครับ เท่าที่ผมคำนวณพบมานะครับ ว่าส่วนมากอะค่า rate capacity ที่เขาแจ้งมามันจะ loss อยู่ประมาณ loss ที่วงจรอยู่ประมาณ 20% รวมกับการหักลบ จากการแปลงไฟจาก 3.7 กลายเป็น 5 โวลต์นะครับ มันก็จะเหลือแบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่านี้ เอาไปใช้ได้เกือบทุกแบตเตอรี่สำรองเลยนะที่มีขายกัน เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ได้แจ้งกัน เนี่ยมันจึงเกิดที่มาของการที่ เวลาเรางงไหมฮะ สมมุติว่าผมซื้อมือถือเครื่องหนึ่งมือถือมีแบต 3,000 มิลลิแอมป์ส่วนมากเราจะเข้าใจกันอย่างนี้ สมมุติมือถือผมมีแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์อย่างนี้นะฮะ พอเราไปซื้อแบตเตอรี่สำรองมา 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้คือแบตสำรองเรา นะครับ แบตสำรอง อันนี้มือถือ นะฮะ ตามความเข้าใจของเราเนี่ยนะฮะ อย่างคนทั่วๆไปเราคำนวณจากเลขที่เขาเขียนมาหน้ากล่องเนี่ย โดยหลัก มือถือเราเนี่ยก็ควรจะแบตสำรองเราเนี่ย 10,000 มิลลิแอมมันควรจะต้องชาร์จมือถือเราได้ประมาณสัก 3 รอบสิ ถูกไหมฮะ เพราะว่ามือถือเรามีแบตแค่ 3,000 เองอะ ในแบตสำรองเนี่ยมีตั้ง 10,000นะมันควรจะชาร์จได้สัก 3 รอบถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะเหลือแค่ 2 เห็นไหมฮะ เพราะว่าเรามีมิลลิแอมมี capacity ของแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยให้ใช้เพียงแค่ประมาณ 5,000 ปลายๆมิลลิแอมเอง 5,900 5,800 อะไรอยู่ประมาณนี้ นะครับ มันจึงทำให้มันชาร์จไม่ได้ 2 รอบนะครับ อันเนี้ยคือ ส่วนมากหลาย ๆ ท่านก็อาจจะไม่ได้ทราบนะฮะ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันแบตหลาย ๆ ยี่ห้อนะเขาจะไม่ได้แจ้งค่า rate capacity ไว้นะครับ จะมีใน Remax เนี่ยผมเห็น Remax หลายรุ่นเลยที่ แจ้งค่า rate capacity ไว้ นะครับ ก็เป็นการคำนวณคร่าว ๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูสั้น ๆ อีกทีหนึ่งนะ รวมถึงวิธีการหาค่าง่าย ๆ เลยคือ แบตเตอรี่นะครับที่แจ้งมาในเนี้ย นะครับก็คือ 10,000 มิลลิแอม3.7 โวลต์นะครับ ทีนี้การชาร์จซ็อกเก็ต USB ทั่ว ๆ ไปเนี่ยเราต้องการกำลังไฟ 5 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมเนี่ย 3.7 โวลต์มาแปลงเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ วิธีการก็คือถ้าอยากแบต 10,000 แล้วก็ 10,000 ตั้ง ถ้าแบต 20,000 เรา 20,000 ตั้งนะครับ คูณด้วย 3.7 โวลต์ เพราะว่าค่ามาตรฐานของแบตเตอรี่ลิเธียมทุกก้อนเนี่ย เขาจะวัดที่ 3.7 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ 2 เซลล์อันนี้จะเป็น 7.4 โวลต์ เพราะว่าเขามี 2 ก้อนนะต่อแบบอนุกรมนะครับ แต่ว่าในแบตสำรองพวกนี้เขาจะกี่ก้อนก็ตามเขาจะต่อมาแบบขนานนะครับ ก็คือไม่เพิ่มโวลต์นะครับ เพิ่มแต่มิลลิแอม นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้มากนะ เอาแค่นี้ก่อน ก็คือถ้าแบตตรงนี้เรากี่แอมป์ก็ตามเราเอาตัวเลขนี้ตั้งนะครับ แล้วคูณด้วย 3.7 เราจะได้ค่าค่าหนึ่งขึ้นมานี่แหละ มันคือค่ามิลลิวัตต์อาวนะครับ จากนั้นเราค่านี้ไปหารกับ 5.0 เพราะว่าแรงดันที่เราต้องการใช้ก็คือประมาณ 5.0 โวลต์ถึง 5.1 โวลต์นะครับ เราตั้งด้วย 5.0 แล้วมาลบ 20%เอาก็ได้มันง่ายกว่านะครับ ผมใช้ค่านี้ในการคำนวณคร่าวๆทุกครั้งนะ มันจะได้ค่าประมาณคร่าวๆ ไม่ตรงเป๊ะ 100%แต่ว่าก็ประมาณแถวๆนี้นะครับ เราก็จะเอา 37,000 ตั้งนะครับ หารด้วย 5 เห็นไหมเราจะได้ 7,400 พอ 37,000 หาร 5 เราได้ 7,400 นะครับ พอ 7,400 เนี่ย เราจะมาลบออก 20%เป็นค่า loss ของชุดวงจรที่ใช้ในการแปลงกำลังไฟนะครับ เราก็เอา 7,400 มาลบ 20%นะครับ หลักง่ายๆก็คือเราเอาจากตัวเลขเนี้ยแล้วก็คูณด้วย 0.8 นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้ 5,920 มิลลิแอมอันเนี้ยคือตัวเลขจริงๆของความจุแบตเตอรี่ที่เราจะใช้งานมันได้นะครับ หลังจากนี้เราค่อยเอาตัวเลขชุดนี้นะครับ มาหารกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ในมือถือเรานะครับ เราถึงจะประมาณได้คร่าวๆว่าแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันสามารถชาร์จมือถือเราได้กี่รอบนะครับ ก็ประมาณนี้เองไม่ยากเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นการแบบคูณหารนิดเดียวเองนะครับ อย่างละครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นตอนแรกนะสำหรับช่วง Tech and Tips นะครับเป็น EP 1 อย่างเป็นทางการเลยนะฮะก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะ ปกติผมก็เวลาสอนหรือว่าเล่าอะไรให้ฟังที่มันเป็นความรู้นี่ผมก็จะกึกกึกกักกักหน่อยหนึ่งนะก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับฟังรำคาญก็จะพัฒนาในคลิปต่อๆไปนะ จะพยายามหาข้อมูลเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับวงการนี้นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านไม่รู้นะ เอามาสร้างไว้เป็น playlist ใน Channel ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วฮะ 20 กว่านาทีแล้วก็เป็นคลิปแรกนะของ Tech and Tips นะครับ ในส่วน EP 1 ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ 2 ประเภทนะลิเธียมไอออนแล้วก็ลิเธียมโพลิเมอร์รวมถึงการหาค่า Rated Capacity เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณ การชาร์จของมือถือเรากับแบตสำรองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ ที่ยังงงเรื่องนี้อยู่หรือว่าอยากได้ความรู้เรื่องนี้พอดีบังเอิญเปิดมาเจออะไรนะฮะก็ฝากดูแล้วก็วิจารณ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกนะ ขอบคุณครับ ฝากสวัสดีครับ